มันก็ทำท่าเหมือนกับว่า
เออ
ทำท่าเหมือนกับว่าเล่นโทรศัพท์
เออกูถ่ายแล้ว คุณโจ
นี่นะครับ การกินมาม่า
การชงมาม่าในเซเว่น ขั้นแรกเลยก็หยิบมาม่ามาหนึ่งห่อ สิ่งที่ต้องเตรียมมา สิ่งที่ต้องเตรียมมาคือไข่ ไข่หนึ่งฟองไหนไข่ ไข่หนึ่งฟอง เตรียมมาจากบ้าน อ่า คือสิ่งที่ลับสุดยอดนะครับ ก็ต้องมาดูวันนี้คุณ พีเจ วันนี้เขาจะทำอะไร อย่างแรกเลยหยิบมาม่ารสหมูสับนะครับ แม่งคนหลาย อายเขาชิบหาย ดูนะ ไม่สามารถไปถ่ายใกล้ๆได้ ฉีกซองเครื่องปรุง ตัดฟ้าบ เทลงไปนะ ดูทรงผมพี่แกซะก่อน พี่แกไปตัดทรงผมมาใหม่นะครับ เขาเรียกว่า undercut เขาว่าเพื่อนว่า
มาถึงทีเด็ด
เออ ทีเด็ด ทีเด็ดก็คือ ปั๊บ หยิบไข่ ฟึบ ฟึบ ตอก ปั๊บ ใส่ลงไปแล้ว ทิ้งอย่างเนียนครับ ไม่มีใครเห็น ถามว่ามีกล้องวงจรไหม มี อ่า เซเว่นใช่ไหม ไส้กรอกมันจะมีนี่ครับ แตงกวา ใส่เข้าไป ใส่ไปอีก ไม่พอ อีกไหม อ๋อ เอาแค่แตงกวา น้ำร้อน ปั๊บ เนียนสาด อ่า วันแล้วก็ไปจ่ายตังค์ ปิดครับ ปิดไว้ เขาไม่รู้
แล้วครับมาม่า
<laughs> มาม่าที่ผลิตเอง
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันนะ
จุดขายมันอยู่ที่ไข่นี่เอง พอยัง โอเค เจอกันครั้งใหม่ สวัสดีครับ